ครับจะมาสอนวิธีการ ติดตั้งไดรเวอร์นะครับของ Printer Epson สำหรับเครื่องคอมที่ไม่มี ช่องอ่าน แผ่น CD Driver นะครับ ก็คือจะทำการดาวน์โหลดจากอินเทอร์เน็ตมาติดตั้ง นะครับ ตัวนี้จะ สาธิตตัว Epson นะครับ L3210 นะครับ ตัวนี้ ครับรุ่นอื่นก็ทำลักษณะเหมือนกันนะครับ Epson คือทำเหมือนกันทุกตัว ขั้นต้นก็เราเข้าไปที่ Google ก่อนครับ แล้วก็ ไปค้นหาชื่อก่อนนะครับ พิมพ์คำว่า driver Epson
L3210 driver.
L3210 driver นะครับ กดเข้าไปครับ อันนี้ก็จะเป็นชื่อตัวนี้ครับเลือกอันแรกนะครับ กดเข้าไป ตัวนี้ก็จะเป็น นี่ครับ แล้วก็เลือกให้ตรงนะครับ ระบบปฏิบัติการของเรา สมมติว่าตัวนี้เป็น Windows 10 นะครับ ก็เลือก นี่นะครับ เราเลือกให้ตรงนะครับ เป็น Windows 10 64 ครับ เลือกเข้าไปแล้วก็ตัว Driver นะครับ แนะนำให้เลือกแบบ Full Package คือด้านบน แบบ Full Package จะได้มาครบกดเข้าไปครับ กดดาวน์โหลดนะครับ ด้านข้างนะฮะ แล้วก็ accept ครับ อันนี้ก็จะมีไฟล์ดาวน์โหลดขึ้นที่มุมนี่ครับ ล่างทางด้านซ้ายมือนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เราสามารถเปิดไฟล์ตรงนี้ set up ได้เลย อันนี้ก็ set up ได้เลย ตัวนี้ก็จะรอนิดนึงนะครับ ขึ้นอยู่ที่อินเทอร์เน็ตของเรานะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตเร็วก็ รวดเร็ว ตัวนี้เสร็จแล้วครับ ก็ กดเปิดได้เลย อันนี้ก็จะ set up ลงเครื่อง คอมพิวเตอร์เราแล้ว ช่วงนี้ก็รอนิดนึง ก็จะมาหน้านี้นะครับ ครั้งแรกครับก็กดยอมรับนะครับ แล้วก็ตกลงครับ เครื่องก็จะทำการตรวจสอบ นะครับ กดถัดไปครับ ตรงนี้นะครับเครื่องก็จะเตือนว่าให้เราเติมหมึก อันนี้เราเติมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดตรงนี้ครับ ฉันเติมหมึกแล้ว แล้วก็กดถัดไปครับ ตรงนี้ก็จะทำการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์บางอย่างนะครับ ก็ใช้เวลานิดนึงตัวนี้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ครับหลังจากที่ทำการดาวน์โหลด ติดตั้งแล้วนะครับ ก็จะขึ้น ข้อความนี้นะครับ เชื่อมต่อผ่านสาย USB ระบบจะบอกให้เราต่อสาย USB เข้าไปนะครับ ถึงตรงนี้เราค่อยต่อนะครับ คือตัวสายนี่อย่าต่อก่อนนะครับ ถ้าต่อก่อนจะ detect ไม่เจอนะครับ ตอนนี้เราก็เสียบสายเข้าไปครับ ที่ ตัว ปรินเตอร์นะครับ เปิดเครื่องนะครับ อันนี้ระบบก็จะทำการ detect เองนะครับนี่ครับเราไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ถ้าเชื่อมต่อตรงนี้ไม่ผ่านให้ถอดสายและเสียบใหม่นะครับแต่ถ้าหากว่าถอดสายแล้วยังไม่ได้ นะครับอาจจะต้องเข้าไป remove device บางตัว อันนั้นจะเดี๋ยวอธิบายคลิปต่อไปนะครับอันนี้ก็คือ ติดตั้ง ซอฟต์แวร์บางอย่างหรือติดตั้งทั้งหมดก็ได้นะครับ ตรงนี้ถ้าเรา ติดตั้งเราก็กดติดตั้งได้เลยนะครับ ก็จะไปซอฟต์แวร์อย่างอื่น นะครับอันนี้ก็ต้องรอ ช่วงนี้ก็สามารถที่จะเข้าไปดูตัว ปรินเตอร์ได้เลยที่ Device and Printer นะครับว่าของเรา ติดตั้ง เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ซอฟต์แวร์อย่างอื่นก็รอนะครับเข้าไปที่นี่ครับ Device and Printer ไปดู driver นะครับก็จะมี driver ขึ้นตัวนี้ครับเห็นไหมฮะ อันนี้ก็สามารถสั่งพิมพ์ ได้เลย นะครับเพราะว่า driver เราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่วนซอฟต์แวร์บางอย่างนะครับก็รอให้ดาวน์โหลดเสร็จก็ได้ครับอันนี้ก็คือว่าเฉพาะตัวปรินเตอร์นะครับตัวนี้ครับ เราก็จะสามารถที่จะตั้งค่า ต่างๆ test หัวพิมพ์ นี่ครับ นี่ฮะ ก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้ นะครับก็สามารถที่จะ test เครื่องพิมพ์ได้เลย ลองติดตั้งดูนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราติดตั้งซอฟต์แวร์เสร็จนะครับก็จะเข้ามาหน้านี้เราก็พิมพ์หน้าทดสอบหรือว่าถัดไปก็ได้ครับเพื่อที่จะจบขั้นตอนกดถัดไปก็ได้ ตัวนี้ก็คือตรวจสอบฟังก์ชันอะไรพวกนี้ครับก็ไม่มีอะไรนะฮะตอนนี้ก็รอ ให้ทำงานเสร็จจนถึงเสร็จสิ้นนะครับเราก็ออกจากการ ติดตั้งไดรเวอร์ได้เลยนะครับ ลองทำดูนะครับ